เนี่ยไอ้หน้าจอตัวนี้แหละที่บอกไม่ติดนะฮะ ฮะ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันมันจะมี ชุดน็อตยึดอีกแล้วก็เอาออกเลย พัง สวัสดีครับวันนี้ ทีมงานกู้ภัยไซน้อยทีมงานกอกล้วยนะฮะมาก็มี ของเล่นใหม่ๆมานำเสนอ <coughs> ก็คือ เครื่อง handy ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง handy icom ของ จีนนะฮะของ China นะฮะ อาการของมันที่เสียก็คือ หน้าจอเปิดไม่ติดนะฮะเปิดติดแต่ไม่มี หน้าจอ display นะฮะ นะฮะเราลองมาดูกันว่าจะซ่อมได้ไหม อันดับแรกเราก็ถอด ถอดมันออกมานะครับถอดชิ้นส่วนนะฮะเป็น icom จีน ถอดมันรุ่นนี้ถอดไม่ยากนะครับเป็นรุ่น icom จีนรุ่น เอ่ออาจจะกลับทางนิดนึง ไอ ซี เก้าห้าศูนย์ นะฮะโมเดลมันนะฮะ อ่าเดี๋ยวลองดู อันดับแรกเราก็ต้องถอด ส่วนมากปัญหา หลักๆเลยที่เจอกันก็คือ หน้า contact ของ display ฮะจะ มีปัญหาเพราะอาจจะมีการหล่นหรือกระแทก นะฮะ ถอดฝามาปั๊บหลุดแล้ว นะฮะแล้วก็ ถอดน็อตสี่ตัว นะฮะ เสร็จแล้ว เสร็จ งัดมันออกมา นะฮะงัดที่ตูดนี่นะฮะ ออกมาปุ๊บ ก็จะเจอลำโพง นะฮะ ลำโพง กับแผงวงจรอันนี้ผมบัดกรีออกไปแล้ว เนี่ยไอ้หน้าจอตัวนี้แหละที่บอกไม่ติดนะฮะ ฮะ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันมันจะมี ชุดน็อตยึดอีกแล้วก็เอาออกเลย พัง พังไม่เป็นไรไม่ใช่ของเรา ทำไปเลย เนี่ยมันจะมีสกรูยึดนะฮะออกให้หมดครับมันประมาณจะเยอะหน่อยของจีน ประมาณสิบตัวได้ พอออกเสร็จแล้วปุ๊บก็จะแยกร่างได้ละ ป๊าบเนี่ยเห็นไหม นะฮะ โอเค วางไว้ อ่าที่มีปัญหาก็คือชุด display ตัวนี้นะครับ มันของจีนมันจะทำเป็น hobby ฮะเป็นลักษณะง่ายๆก็คือ มันจะเป็นคลิปล็อกหนีบเอาเฉยๆไอตัวคลิปล็อกตัวนี้แหละที่มันมีปัญหาถ้าเป็นของ ของแพงๆหน่อยหรือของ อที่ใช้ทั่วไปอ่ะที่ของดีๆเนี่ยไอคลิปล็อกตัวนี้ มันจะ มันจะไม่มีแต่ว่ามันจะใช้ยึดเป็นสกรูเอา อันนี้คือของถูกของถูก หลักไม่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 ถูกของประมาณพอดีคำ นะฮะเนี่ย นะฮะเนี่ยจะมีคลิปล็อกสี่ตัวเนี่ยนะฮะ เนี่ยเราต้องแกะคลิปล็อกตัวนี้ออกมานะฮะ อันดับแรกเลยก็ใช้ครีม ถ้าไม่มีครีมก็โลชั่นไปก่อนนะครับ เปิดออกมาออกมา จับให้มันอยู่ในลักษณะตรง อยู่ในลักษณะตรงแล้วก็ เนี่ยให้อยู่ในลักษณะตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้าใครมี icom จีนรุ่นนี้ทำเองได้ฮะ นะฮะพออยู่ในลักษณะตรงคลิปล็อกอยู่ในลักษณะ เราก็ถอดออกมาได้ ถอดต้องระวังนิดนึงต้องคว่ำไว้นะครับ นะฮะเห็นไหมฮะออกแล้ว ปัญหาที่เจอก็คือหน้าจอไม่ติดใช่ไหมครับอะไรที่ทำให้มันไม่ติดนะฮะ ง่ายๆเลยครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้คือหน้าคอนแทคมัน ที่มันรอการสัมผัสจากการสั่งงานของเรา มันจะมีเหมือนหลักการง่ายๆเหมือนเครื่องคิดเลขอ่ะมันมันมีผลึกปริซึมอยู่ ตรงนี้ เป็นเหมือนคาร์บอน เหมือนคาร์บอนมองเห็นไหมฮะ ถอดมาให้ดู แค่นี้เอง นะฮะ ที่มีปัญหา นะฮะประกอบคืน วิธีการซ่อม ก็เป็นวิชาที่ผม ร่ำเรียนมานะฮะก็ ขอวิชาการซ่อมชั้นสูงนะฮะ วิชานี้นะฮะในการ แก้ไขปัญหาดิสเพย์ไม่ทำไม่โชว์เนี่ย ต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับผม เครื่องมือพิเศษที่ว่าก็คือ ยางลบ นะฮะ ยางลบ แล้วก็ เห็นหน้าคอนแทคนะครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ ถู ถูมัน ถูถูถู ให้หน้าคอนแทคมันสะอาด เสกคาถาอีกทีนึง เสร็จเรียบร้อยหน้าคอนแทคสะอาด จบ วิชาขั้นเทพ เดี๋ยวลองประกอบดู ว่ามันจะหายไหม ประกอบก็เหมือนเดิมนะฮะ ถอดมายังไงก็ใส่ท่ามันอย่างนั้นนะฮะ อันไหนถอดอันสุดท้ายก็คือใส่อันแรกอันนั้นก่อน นะฮะ ใส่เข้าไป ใส่แล้วก็ ล็อก ล็อกคลิปมันซะ มันมีทั้งหมดสี่ตัวนะฮะคลิปตัวเนี้ย ก็ล็อกให้หมด เสร็จแล้วก็ ต่อชุดลำโพงนะฮะต่อชุดลำโพงเข้าไป เหมือนเดิมนะฮะ ข้างหน้าเราก็ เรียบร้อยเสร็จแล้ว นะฮะ อันนี้ก็ต่อชุดลำโพง เข้าไปเรียบร้อยก็ ใส่แผงคืนเหมือนเดิม ดูฮะ แล้วก็ยึดน็อต ยึดน็อตสิบกว่าตัวให้หมด ยึดน็อตด้านนี้ฮะ มีเยอะมาก หลังจากที่เราใส่น็อตนะฮะยึด
ความจริงมันไม่ต้อง
ตัวนี้ฮะครบทุกตัวแล้วนะครับผม
อย่างเนี้ยไปเลย
ทั้งหมดนี้เราก็ประกอบเครื่องเข้าที่
เพราะว่าถ้าเราตี
นะ
เวลาเวลาเรา
ของ ของจีนนี้ประกอบง่ายๆครับไม่ยาก
สายเวลา ไม่แน่น
ก็เสียบเข้าไป
เวลาเราขยับขยับตัวตัวมันจะยึดตัวมันจะ
เสียบเข้าไปนะครับ
มันจะยึดตัว
คลิกเดียว
มันจะ
นะฮะ กดเข้าไปครับ อ่าเข้าแล้ว แล้วก็ประกอบ
สอนสด
ซอง support
สอนเขา
แบตเตอรี่นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ นะครับประกอบเสร็จแล้วนะฮะเราก็ใส่ หมุดเสาอากาศ นะฮะ ขันพอตึงมือนิดๆนะฮะ ใส่วอลุ่มนะฮะปรับ เปิดเครื่องแล้วก็ กดลงไป อ่าโอเคครับ เทส อ่าอันนี้เราก็ ลองทดลอง ประกอบ กับแบตเตอรี่ดูนะฮะ เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือทดสอบ นะฮะลองเปิดดู ว่าหน้าจอ ที่ไม่ติดจะติดไหม ลองดูนะครับ
Power on.
อ้าวหน้าจอติด เนี่ยฮะเป็น เล็กๆน้อยๆฮะที่บางคนมองส่วนส่วนมากผู้ใช้จะมองข้ามไปว่า มัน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 จะไม่ไม่ใช่แต่จริงๆแล้วมันง่ายๆครับเพราะว่าหน้าคอนแทคมันไม่สนิทกัน แล้วก็สกปรก นะฮะก็ต้องใช้เครื่องมือพิเศษอย่างที่ว่าเมื่อกี้ฮะ อันนี้ก็เปิดได้ เปิดปิดได้ปกติ
Power on.
อ่ามีเสียงด้วย บ่งบอกเลยว่าเป็นของ China ไม่ยิน China แน่นอน โอเค งั้นก็ วันนี้ ในการซ่อมแซมชุดหน้าจอ display ของ Handy icom นะฮะ China เนี่ยก็ ต้องจบลงเพียงเท่านี้นะฮะ แล้วโอกาสหน้ามีกันมีโอกาสหน้า โอกาสหน้า มีอะไรใหม่ๆจะมานำเสนอจากทีมงานกู้ภัยไซน้อยกอกล้วยนะฮะของเรา ให้ได้รับ ชมรับทราบกันเพื่อเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆเป็นข้อคิดเพื่อเอาไป ประยุกต์ใช้กับเครื่องอะไรต่างๆที่ที่ ที่มีใช้อยู่กันได้นะฮะสำหรับวันนี้ ต้องขอขอบคุณนะฮะสำหรับอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารที่
Power.
เอามานำมาซ่อมกัน นะฮะ ลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ